สวัสดีค่ะ พบกับช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันที่ ห้า เดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วแอดมินกลับมาคำนวณให้ไม่ทันนะคะแอดมินไป ขายของแล้วก็ รีบกลับมาคำนวณให้ไม่ทันนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยไม่งั้นเด้งทั้งบนและล่างเลยนะคะ หนึ่งห้า กับ ห้าหก ขออภัยจริงๆด้วยนะคะ สำหรับแนวทางของวันที่ ห้าทับหก นี้ แนวทางลาวพัฒนานะคะ เริ่มต้นกันที่ชุดวินนะคะ เลขวินของแอดมินไม่ตัดออกนะคะ บางทีเลขอาจจะน้อยอาจจะมากอาจจะมี หก ตัว เจ็ด ตัว แปด ตัว เก้า ตัวนะคะ แต่ อย่างน้อยๆมันมาแน่ๆ สอง ตัวไม่บนก็ล่างนะคะ บางครั้งก็มาครบทั้ง สี่ ตัวบนล่างนะคะ เลขวินวันนี้นะคะ เลขวินวันนี้มี ศูนย์ สาม เก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ท่านใดมีเลขเด็ดเด่นเด่นนำตั้งชุดวินของเราจับเลขชุดแล้วก็นำเลขเด็ดของท่านมาตัด ชุดสองตัวกันได้นะคะ ถ้าท่านใดไม่ชอบแนวทางที่แอดมินให้นะ สำหรับชุดเจาะมีสองชุดนะคะ ชุดเจาะชุดแรกแล้วก็ชุดเจาะชุดที่สองคือชุดเด่นกับชุดรองนะคะ ที่แอดมินจับให้ชุดเจาะชุดนี้แอดมินเป็นคนละสูตรกับเลขวินนะคะ เพราะว่า แอดมินคำนวณสูตรใหม่มานะ มันเข้า มาสองงวดแล้วนะคะ แต่ว่างวดแรกนั้นลงให้หกแปดกับสามห้า เข้าที่หกแปดสามห้านะคะ งวดที่งวดที่สองงวดต่อมาแอดมินลงให้ไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่างวดนี้ ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะคะ ไม่น่าจะหนึ่งชุดเนาะยังไงก็นำไปพิจารณากันดูนะคะ ชุดเจาะชุดแรกนะคะ เลขเด่นของเรามี สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็หก เจ็ดนะคะ ส่วนชุดเจาะตัวรองของเรานะคะ มี สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หก หก แปด แล้วก็เจ็ด แปด นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันจ้า สวัสดีค่ะ